บรรยากาศยามเย็นครับผม นี่ก็จะหกโมงแล้วนะ แกะเรายังเดินกินอยู่เลยครับ แต่แล้วก็เตรียมแพงโกล่าแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เตรียมแพงโกล่าแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดู เดินดูแกะนะ ตัวที่ขึ้นไปกินข้างบนแล้วก็มีนะ ไม่ลงมาแล้ว พ่อพันธุ์เขาขึ้นไปแล้ว พ่อพันธุ์ขึ้นไปแล้วนะครับผม พ่อพันธุ์เราใหญ่บึกเลย ชมก่อน ขาขึ้นบันได แล้วก็เหลือไว้อย่างนี้นะเวลาติดผ้ามุ้งเสร็จแล้ว เราก็จะเหลือไว้อย่างเงี้ย นี่ พ่อพันธุ์เรา ปึ๊กเลย ปีนี้จัดแฝดไป หลายแม่มากนะ จัดแม่แฝดไปหลายแม่มากนะครับ จัดลูกแฝดไปหลายแม่มาก เพราะว่าเป็นลูกครึ่งคาตาดินร้อยนะครับผมนะ แล้วก็ ดัปเปอร์นะครับผมผสมกัน โอ้โห อย่างหล่อครับ อย่างหล่อนะ จัดแฝดตลอดนะครับผมนะ หลายแม่แล้ว ขนาดแม่พันธุ์เราเป็น แม่พันธุ์ ลูกผสมซานต้าธรรมดานะครับผม มาเจอพ่อพันธุ์ นี่ เด็ดๆของเราเลยวัยหกขวบ เด็ดมากนะครับผม จัดแฝดอย่างเดียว ก็เชื่องด้วย สนิทกับคนมากนะครับผม เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจเลี้ยงแกะ โอเค เขาชื่อว่า พี่บิ๊ก พี่บิ๊กใช่ไหม พี่บิ๊กใช่ไหม พี่บิ๊ก ดูไข่อ้นต้นเลยนุ่นหกขวบ หกขวบ นะครับ พี่บิ๊กครับ <laughs> เออพ่อพันธุ์หลักของเรา ชม เด่นๆแล้วนะโอ้นู่นๆเดินกินอยู่นู่น ก็บ่ายๆครับผม เราก็เดิน ดูหญ้าดูอะไรไปด้วยนะครับผม แกะเราก็กินไปด้วย อืม แม่ลูก นี่ก็ลูกของพี่บิ๊กนะ ลูกของพี่บิ๊ก และแม่นี่ก็ท้องกับพี่บิ๊กอยู่ เอ้ย ตัวนี้เป็นพ่อของ อ่า แบ็คดับเบิล ตัว ตัวก่อนนะครับผมเนี่ย ที่เราแบ่งให้ลุงไปแล้วก็ ได้ลูกมานี่ครับ หัวดำ ทีนี้เราจะเอาลูกเนี่ยใส่กับพี่บิ๊กนะครับผม เอาลูกเนี่ยใส่กับพี่บิ๊กนะ ดูที่ว่าจะออกเหมือนแบ็คดับเบิลตัวเก่าไหม หรือจะออกเหมือนพี่บิ๊ก ตัวนี้ต้องรอลุ้นกันนะครับ ส่วนแม่เขารอบนี้นะครับผม รอบนี้ ท้องกับพี่บิ๊กไปแล้วนะครับ ต้องรอดู ต้องรอดูว่า จะออกมาเป็นสีไหน เพราะว่าสีสันไม่เสมอไปนะครับ พี่บิ๊กนี่สีขาวนะ ลูกออกมาอย่างตัวแฝด ตัวแฝดตัวผู้นะครับ อ่า ตัวหนึ่งขาวดำนะครับ ที่เห็นเนี่ย ตัวหนึ่งขาวดำ ตัวหนึ่งขาวล้วนนะครับผม แต่โต ไอตัวที่โตกว่าคือตัวขาวดำนะ โตบึกล่ำเหมือนพี่บิ๊กมาก ตัวขาวก็หล่อ ตัวขาวจะไปอยู่ลาดกระบังนะครับผม เดือนหน้ายานม ตัวดำยังไม่มีใครจอง แต่ล่ำบึกมากๆนะครับผมนะ เหมือนพี่บิ๊กมากนะครับ แกะต้องเชื่อเรื่องสายพันธุ์นะครับผมสำหรับแกะเชื่อเรื่องสายพันธุ์ มาที่หนึ่งจริงๆนะครับผมดูดูวิ่งนี่ครับเออเหมือนพี่บิ๊กมากนะครับผมเหมือนพี่บิ๊กมาก สายพันธุ์มาที่หนึ่งเขาก็จะเหมือนแม่และส่วนมากอ่ะมันเด่นที่พ่อพันธุ์นะครับผมถ้าพ่อพันธุ์ใหญ่พ่อพันธุ์โตพ่อพันธุ์แฝด โอกาสแฝดมีสูงมากๆครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่ กำลังสนใจอยากจะเลี้ยงแกะนะครับผมนะโทรมาปรึกษาหารือกันได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้าเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจสำหรับท่านที่ไม่สนใจไม่ต้องเลื่อนผ่านครับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากครับผมขอให้ทุกท่านโชคดี